น้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้ำมนต์ค่ะ ในงวดวันที่1ธันวาคม 2567 นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาตามเนาะค่ะ เพราะว่ามาบ่พอกันจักเทื่อเนาะค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าน้ำมนต์นี่ยากเวียกแห้งค่ะท่านผู้ชม เวียกหลายงานเยอะเนาะค่ะได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาเลขเขาบ่คะ
เข้า
เขาตัวใดคะน้ำมนต์
83 38เลขรถ
38
เลขรถ38
3883เพิ่นสี่ให้เบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
เลขเขาเพิ่นว่าเพิ่นฝันเกี่ยวบ่คะงวดที่ผ่านมาฝันเกี่ยวกับรถ
มันเกี่ยว จ้ะ
ค่ะหลังงวดนี้มาตามต่อเนาะค่ะท่านผู้ชม มาตามน้ำมนต์เว้าสู่ฟังแหน่น้ำมนต์ฝันแนวใดเนาะ
ฝันว่าขับรถคันนี้ล่ะไปขับขี่รถคันนี้ไป
ค่ะ
ขี่ไปพ่วงมันหลุดออก พ่วงมันหลุดออก แต่คนกับรถเนี่ย ตัวรถเนี่ย ไปตกลงน้ำไปตกน้ำแล้วเอิ้นหาผัวให้ผัวมาดึงรถขึ้นซอยผัวก็บ่มาบ่เห็นฮอดผัวว่าเฒ่าเอ้ยมาดึงรถขึ้นซอยแหน่บัดเอารถอยู่รถขึ้นเอง
ค่ะ
ทะเบียนรถมันกลับบัดนี้นี่ ทะเบียนรถกลับ
มันกลับกัน
มันกลับหัว
โอ้ มันกลับหัว
แม่นทะเบียนรถมันกลับหัว
โอ้
มันว่าเอ้าทะเบียนรถกูคือกลับหัววะจับพลิกมันก็บ่อันนี้เนาะเลยว่าสิซื้อเลขกลับ
สิซื้อเลขกลับแนวใดบัดนี้
มัน6 628 628บ่แล้วก็30สิเอา8 803
สิเอา803 อ๋อ
แม่น
สิกลับตัวท้าย
แม่นสิกลับตัวท้าย
สามตัวท้ายนี่มัน830
แม่น
แต่ว่าสิเปลี่ยนใหม่เป็น803
แม่น
ค่ะ จังไดต่อในความฝัน
บ้านนี้เอารถขึ้นมาได้แล้วบัดนี้โอ้ยขึ้นว่าโอ้ยทะเบียนรถกูคือกลับแนวนี้เนาะเลยว่าก็เลยว่าสิซื้อแต่ทะเบียนรถเจ้าของนั่นล่ะ
สิเอาแต่ทะเบียนรถอย่างเดียว
แม่นจ้ะ
ในนี่ละในหาตัวนี่
แม่นจ้ะในหาตัวนี่
ซื้อตัดกับหมุนเอาอยู่นี่นี่
แม่นจ้ะ
แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเข้าตัวใดเนาะ
686 628 682สิก็ได้
ค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถของน้ำมนต์นี่ออกดูเนาะ
ออกดูค่ะรถคันนี้ออกดู
ออกดูค่ะเลขทะเบียนรถเพิ่นนี่ ในปีนี้นี่ออก
สองเที่ยสามเที่ย
หลายเทื่อแล้วเพราะว่า
ออกหลายเที่ยละ6226ก็ออก
2882ก็มาแล้ว
แม่น
8338ก็มา
ก็มาแล้วแม่น
ค่ะ 2332ก็มา
มาแล้ว
6336ก็มาแล้ว
แม่น
2662ก็มาแล้ว
แม่น
เนาะค่ะ ออกหลายค่ะท่านผู้ชมนี่
ออกเป็นรอบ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 เลย
ค่ะ ออกนี่นี่ละนี่วนนี่นี่ค่ะ
จ้ะ
มั่นใจบ่รอบนี่ฝันเกี่ยวแนวนี่
รอบนี้ก็คิดว่าแม่นมั่นใจคักแล้วมันกลับมันกลับหัวเนาะ
ป้ายทะเบียนนี่กลับ
มันป้ายทะเบียนมันกลับก็เลยสิซื้อกลับหน้ากลับหลังเอาหมุนกลับไปข้างหลัง
ค่ะตัดกลับหมุนเอาในนี่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะ
จ้ะฝันบ่ยาวค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ถือว่าโชคดีค่ะท่านผู้ชมมาตามเนาะค่ะละพ่อเพิ่นอยู่เฮือนค่ะสุเทือมาตามน้ำมนต์นี่บ่พ้อเนาะค่ะบ่เจอแต่ว่ารอบนี้ถือว่าโชคดีเพราะว่าน้ำมนต์กำลังมาแต่ทำงานเนาะค่ะกลับมาแต่ทำงานเพิ่นว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็รบกวนเวลาของน้ำมนต์สักพักหนึงให้เพิ่นไปพักผ่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมคือสีเมื่อยสีล้าเนาะค่ะจากการทำงานมาค่ะขอบคุณน้ำมนต์หลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่1ธันวาคม2567นี่ค่ะน้ำมนต์นี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะ
ค่ะ
ในความฝันนี่ฝันว่าได้ขับรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นว่าแต่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ติดพ่วงเนาะค่ะหรือว่าเขาเรียกกันว่ามอเตอร์ไซค์ซาเล้งเนาะค่ะ ขับไปแล้วล้อของ ซาเล้งเนาะค่ะล้อของรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเป็นพ่วงนี่หลุดออกเพิ่นว่า หลุดออกล่ะรถนี่ก็เลยปีนคว่ำลงน้ำเพิ่นว่าคนนี่ก็กระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งกับโตรถเพิ่นว่าพ่วง ล้อรถนี่ก็ กระเด็นไปอีกเพิ่นว่า หลังจากนั้นก็เอิ้นหาผัวเนาะค่ะหรือว่าสามีเพิ่นเนาะค่ะให้มาซอยเอารถขึ้นแน่ว่าซั่นก็บ่เห็นเพิ่นว่า เอิ้นหาไสก็บ่เห็นแล้วก็บ่ได้มาซอยพร้อมเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอาขึ้นผู้เดียวเพิ่นว่าพอเอาขึ้นจากน้ำได้เพิ่นว่า ป้ายทะเบียนรถนี่กลับหัวเพิ่นว่าป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นี่กลับหัวเพิ่นว่า ฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆเพิ่นว่าน้ำมนต์นี่ก็เลยให้แนวทางมาเนาะค่ะ เลขท้าย ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์3ตัวนี่น้ำมนต์ กลับให้สลับกันให้เนาะค่ะเพิ่นให้มาก็คือ803เพิ่นว่าค่ะ เลขมักในฝันเนาะค่ะมักแห้งเพิ่นว่าสิกลับเอาแนวนี้เพิ่นว่าเลข3ตัวเพิ่นให้มา803เนาะค่ะเป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ เลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์อีหลีค่ะ5ตัวเนาะค่ะก็คือ62830เนาะค่ะ62830เนาะค่ะเป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ทั้งเบิด5ตัวค่ะ เพิ่นว่าให้ตัดกลับหมุนในนี้ละเพิ่นว่าค่ะเพราะว่าในเลข5ตัวนี่ ออกมาแล้วหลายเทื่อแล้วเพิ่นว่าค่ะให้โชคมาหลายเทื่อแล้วก็สลับ กลับ ตัดหมุนเอาเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่1ธันวาคม2567นี้ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้ำมนต์สุขุสุคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ